ก็สวัสดีครับนี่ผมจะมาแนะนำทีม ลงดันเจี้ยนชั้น 300 ขึ้นไปนะครับ ก็ทีมที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น ไอเซนนะครับของประมาณนี้เลยฟูคีนะครับ แล้วก็เป็นมูเมงไรเดอร์ครับผม ของประมาณนี้เลย ก็เป็นเชนลอนนะครับ ของประมาณนี้เลยครับ ก็เป็นโกฮัง เป็นกีฟิตนะครับ ก็ใส่โซนได้นะ ก็เป็นเอ็กคานอครับผม ใส่โซเงินนะครับ ก็ไปดูที่นิ้วนะครับ นิ้ว ของไอเซนนะครับ ของมูเมง ของเชนลอนนะครับ ของโกฮัง ของกีฟิตครับผม ก็ของเอ็กคานอนะ ก็ไปดูเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ชั้น 337 นะครับ ต่อไปเป็น 338 นะ โหมดฮิลนะครับ อ่ะ มา ตัวที่ผมอัพนะครับ จะเป็น โกฮัง ไกเซน แล้วก็เป็นเชนลอนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ เร่งเวลาคลิปเลยนะครับ ไว้เจอกันตอนผมใกล้ชนะแล้วนะครับ อ่ะ ผมขออนุญาตรีนะครับ เพราะว่า เจอซิดนะ ซิด2ตัวนะ เอาแบบโกจิต้าด้วย โอเค ผมขอรีเป็นเวฟที่ไม่มีซิดนะครับ เพราะว่ามันจะนานนะครับผม โอเค ขอรี ปึ๊บ เจอซิด2ตัวนี้มอนเราจะแทบจะไม่ได้ตีเลยนะครับ อ่ะ มานะครับ มาดูว่าเราจะใช้ เวลาเท่าไหร่นะครับ 6 นาทีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ก็สำหรับทีมนี้นะครับ ก็ win rate ผมให้อยู่ที่ประมาณ 95% แล้วกันนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 6 นาทีนี่แหละ ก็ขึ้นอยู่กับด่านด้วยนะครับ เหมือนถ้าเจอด่านที่มีซิด2ตัวนี้อาจจะนานกว่านี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบายครับผม